ครูแก้วรวบรวมพลัง จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
หนึ่งรีแอ็คชั่น Come on. หนึ่งรีแอ็คชั่น หนึ่งรีแอ็คชั่น
มาแล้วครับมาแล้วก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีมิชิเคยและการยินดีต้อนรับสู่เหน่งรีแอ็คชั่นวันนี้มีไร้ครูแก้วและผมก็มั่นใจว่าโมบายน่าจะมาในคลิปด้วย
ก็เลยไม่รู้ พี่เธอสู้ก่อน
น่าจะมาด้วยกันแน่ๆช่วงนี้
360 YU โอซาก้า
เรือออกแล่นบ่อยมาก
ไม่เพราะว่า
มาชมกันครับ
เห็นครูเอไลฟ์ครูเอก็คืออยู่กระเช้าข้างๆก็ยอมไม่ได้ก็เลยอยากจะไลฟ์
อยู่บนอะไรสักแห่ง
ให้ทุกคนดูวิวด้วยกัน
น่าจะอยู่บนกระเช้า
เพราะว่าแก้วชอบที่สูงๆมากเลยก็เลยชอบขึ้นกระเช้า นี่ฝั่งนี้
อยู่บนกระเช้าสวรรค์นะครับผม ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นเรือโมแก้วเรือแก้วโมกันเลยทีเดียวนะจ๊ะตลอดเลยนะครับ ทักทายกันได้ครับเพื่อนๆ
ไม่ใครอยู่กับใคร
นี่จับ
อยู่
นั่นไง
เอ้ย
หมึกเสื้อเขียวเรนเจอร์ของผมมาแล้วทักทายโมบายกันทักทายครูแก้วกันครับเพื่อนๆ
เป็นเงิน 4,000 เยน
4,000 เยน
อะไรค่าขึ้นเพื่อน
ค่าขึ้น เน็ตไม่ค่อยดี
เสียเวลา
สะดุดมาก
สะดุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะค้างไว้ให้
มาแล้วมาแล้ว
ค้างวิวอย่างนี้ไว้ได้
น่ารัก
อยู่สูงไปหน่อยครับอินเทอร์เน็ตไปไม่ถึงครับผม เจ้าหนุ่มโมบายมากับเสื้อสีเขียวอ่อนของเขา
จะได้เห็นภาพชัด
โอเอส แย่ค่ะยาวมันหมุนได้อันเนี้ยมันเป็นกลมๆมาดูดิ
โมบายบอกอย่าเขย่ามากมันโครงเครง <laughs> อะไรอะ ใครโบกไม้โบกมือ
เอกกำลังแบบ
อ๋อครูเอ๊ะครูเอ๊ะ
แล้วครูเอ็กก็กำลังไลฟ์โม
โอ
เราเห็นครูเอ็กไลฟ์เราก็เลยอยากไลฟ์เหมือนกันเฮ้ย
้ ไลฟ์สู้กับครูเอ๊ะ
ๆทุกคนวิวนี้สวยมาก
วิวสวยมากครับเพื่อนๆ
ว้า ว
วิวจากญี่ปุ่น แม่อิจฉาพวกเธอซะเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวพอลงจากนี้เราก็จะเลื่อนไลฟ์
ขึ้นสวรรค์ไม่พอ
แค่อยากไลฟ์
อากาศเย็นสบาย ไม่เหมือนที่บ้านเราตอนนี้
สูงสุดแล้วบ๊าย
ร้อนสุดๆจุดสูงสุดแล้วครับผม
ว้า ว ไม่ครูเอ็กส่งกันเลย
เฮ้ย
โอ้
ครูสูงกว่าหนูได้ไงอ่ะ
ครูสูงกว่าหนูได้ไง
เลย
เพลงก็มา
นี่คือไอ้ดูด้วยว่าเราอยู่ตรงไหนบ้าง อาเบ
น่ารักที่สุด
โก บา โอ้อ่านไม่ออก
สูงมากครับ ผมก็กลัวความสูงคนหนึ่งเหมือนกันนะ
ภาษาอังกฤษ
ถ้าขึ้นแบบนี้แบบเสียวขาเลย
อาเบโนฮารุกัส
สูงมาก
โอซาก้าฟุกุโอกะเซเม ว้าวตรงนี้สวยมาก โดโด
เน่
ใครอยาก
ทุกคนไม่ต้องเสีย600 เยนขึ้นมาแล้วนะ600 เยน ขึ้นมาให้แล้ว
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ครูแก้วเลี้ยงทุกคนนะครับ600 เยนไม่ต้องจ่าย
รัง
ได้ดูวิวทุกคน มีแรบลิ้นแบร่ด้วย อยู่กับโมบายมากเป็นยังไงครับโมบายชอบแบร่แบร่
วันนี้ไปยูนิเวอร์แซลมาร้อนมาก
เนาะเหมือนอยู่คนละประเทศกับญี่ปุ่น
ในโลก ไม่น่าแต่งตัวหลายชั้นขนาดนี้
ที่
มีคนแซวบอกว่ารุ่นหนึ่งปิดเทอม
เราเต้นเพลงเร็ว อยู่ตรงที่ เดิ
ร้องเพลงให้ฟังแก้วเพราะจัง
ม ร้อง
เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี ควีนอยู่สูงเกินไปอินเทอร์เน็ตไปไม่ถึง
ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไกล
นี
เป็นเงาสะท้อนบนพื้นน้ำตรงนั้นใดก็เห็นพระอาทิตย์งดงามแม้จะไม่ได้เป็นคนที่เธอรัก
่ ไม่ยอมกันเลยครับพี่น้องคนนี้
ตอนนี้ยังคือ
คู่เรือช่วงนี้
ดูเนื้อไม่ได้เลย
น่ารักที่สุด
ตั้งได้ไหม
เน็ตหลุดเน็ตค้าง
ตั้งไม่ได้อะ
ตั้งไม่ได้
ได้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 
จะ
ได้
อารมณ์ดีกันทั้งคู่ครับผม
ที่จนฉันไม่แกดู
ไหน อะไรอ่ะ
โมบายเรียกให้ดูอะไรบางอย่าง
สูงมากๆชอบอ่ะ
โลก
ไม่ไหล
สวยดังจันทร์ มวลจิตใจดูมากมี
<laughs> โมบายร้องเพลงอะไร
แต่ชีวิต
โอ้ร้องพุ่มพวงด้วย
ใจ สู้ทุกชี
โอ้ไม่
วิต
เข้ากับสถานที่เลย
ครูแก้วขนลุกนิดหน่อย
อ่ะดูวิวไปเลยทุกคน
โอ้วิวสวยมาก
พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้
เด็ด <laughs> โมบายขับขลานเพลงพุ่มพวง
ถ้าเอาไว้ตรงนี้มันจะได้ยินเสียงไหม
พึ่งน้อย
พี่แก้วต้องพาหนูไปซื้อของด้วยนะ
พาไปซื้ออะไรอ่ะ
ได้ แต่โมบายต้องซื้อให้พี่อันหนึ่ง
ไม่ได้
โอ้ <laughs> โมบายทวงสัญญาอะไรบางอย่างจากครูแก้วครับ แต่ครูแก้ว
พันเดียวเองพันเยน
ก็บอกว่า <laughs> ซื้อต้องซื้อให้พี่ด้วยนะ
พันเยนก็
พี่ กลับมาที่โตเกียว โอซาก้ามาโตเกียวอย่าไปอีก เดี๋ยวเรา
ดูท่าทางว่าเน็ตของครูแก้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆผมคิดว่าน่าจะไลฟ์ไม่ยาว เห็นไหมครับ อาจจะแป๊บเดียวแล้วก็จากลากันไป
เดี๋ยวมาใหม่
ผมก็ถือโอกาสลาไปพร้อมกับโมบายและแก้วเลยละกันนะครับผมสำหรับเหน่งรีแอ็คชั่นติดตามกันไว้ได้
บ๊ายบายสิ
Subscribe กันไว้ได้ ช่องของผมก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ BNK ให้ที่ติดตามกันเรื่อยๆนะจ๊ะ โดยเฉพาะโมบาย ติดตามกันได้ที่ช่องนี้